สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนค่ะ มื้อนี้ก็อยู่กับช่องบ่าวน้อยหลอยกินค่ะ มื้อนี้มากินเมนูอิหยังวะ <laughs> ต้มมาม่าเผ็ดเกาหลีแบบเผ็ดๆ แบบห่อใหญ่ๆ ห่อละ 41 บาทนะคะ แบบเผ็ดๆ แบบเผ็ดมาก แล้วก็มีโรยหน้าด้วยพริก พริกหน่วย หรือว่าพริกอะไร เออ พริกสดนั่นแหละค่ะ <laughs> อันค่ะ เดี๋ยวเราจะมาโรยสาหร่ายนะคะ โรยลง สาหร่ายกับงานะคะ ที่เขาแถมมาให้ เอาละค่ะ ก่อนสิลงมือกินก็อย่าลืมฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อให้กำลังใจให้ช่องบ่าวน้อยหลอยกินนำเด้อค่ะ ขอบคุณหลายค่ะ มาลงมือเลย ผักกับผักแกล้มก็จะมีแต่ผักกาดขาวเท่านั้นนะคะ มันเป็นตาแซ่บ
กินกับผักกรอบๆ นะคะ เส้นใหญ่มากเลย
เส้นเหนียวนุ่ม
เผ็ดมาก
ไม่คิดว่าจะเผ็ดขนาดนี้
ไม่เผ็ดเลย
คุณพ่อไม่ว่างเหมือนเดิมค่ะ เพราะต้องจัดงานโอเพ่นเฮาส์ที่โรงเรียนค่ะ งานเริ่มวันที่ 26 ตอนเช้านะคะ ใครจะมาแวะชวนชิมก็มาเลยค่ะ ฝีปากจนเปื่อย แต่มันก็แรกเผ็ด เผ็ดหูดับ หอยหน้าแดง หน้าเต็มเลย ไม่มีฟันเหลือง เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะหมดไหม เพราะเผ็ด หมดไหม
หมด
เผ็ดน้ำหูน้ำมูกไหล ลองลงก่อน หนูเอาไหม น้ำ โอ้ย พี่น้อง เผ็ดอีหลี อุ้ย นี่กินเผ็ดบ่ได้พอคน น้องไผ่กับน้องนิวยิ่งกินไม่ได้เลย
ปากเวอร์ ปากแดง เหงื่อแตก
เผ็ดน้ำตาไหล กินต่อสิ เทน้ำไว้หน่อย สຽງຍ່າเพิ่นเว้ากันข้างนอก วันนี้มากับบรรยากาศแบบกำลังจะค่ำ ช่วงบ่าย
บ่าย 2 บ่าย 3
5 โมงเย็น มันเผ็ดแล้วมันแสบแบบ มันแสบ คันกาเฮาสิกินมันแฮงเผ็ด เอ้ย ก็
เม็ดสุ เอาขยะไปถิ่ม
นี่กำลังขึ้นมา
แม่ข้อยไปคนเดียว ข้อยเลยบ่ไป
อันมันไปคนเดียว บ่ มาสิเอาลงแบบ
เผ็ด แบบเผ็ด เอาละค่ะพี่น้องคะ ก่อนสิไปก็อย่าลืมฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมาหน่อยหลอยกินนำเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ พ้อกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย เผ็ด